ค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam และเพื่อนๆชาว Facebook นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เลยเวลาเที่ยงแล้ว น้ำก็ได้เขียนรายชื่อลงในกระดาษนะคะ แล้วก็ใส่กระปุกไว้ เดี๋ยวเราก็จะจับกันเลยให้เห็นกันเลยนะคะว่าใครเป็นผู้โชคดี 7 ท่านนะคะ ที่ได้รางวัลที่ครบ 500 follow ของน้ำนะคะ วันนี้ฝนก็หยุดเรียน น้ำจะให้ฝนเป็นคนจับแล้วกันเนาะ แล้วน้ำก็จะอ่านชื่อให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ นี่วันนี้ฝน นี่ใส่ชุดนี้นะคะ รองเท้าไปไหนละ
รองเท้า
นี่ชุดใหม่นะคะ
ใช่
ดูรองเท้าก็รองเท้า คู่ใหม่จ้านี่
รองเท้าคู่ใหม่นะคะนี่
ปลาโอเคนะคะเพื่อนๆ
โอเคจะมาจับให้ดูกันเลยค่ะ แต่สมมติจะเอาให้มา
เดี๋ยวก่อน นี่นะคะคือรายชื่อ ที่น้ำได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ฝนยืนขึ้นเลย
โอเค
ฝนล้วงขึ้นมาคนที่หนึ่งก็คือรางวัลที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
หยิบขึ้นมาเลย นี่
เปิดเลย
นี่ค่ะ ของใครเอ่ย ชื่อใครคะ
ใช่
ธนิษฐาเร้าใจนะคะ เดี๋ยวพี่น้ำจะเขียนเลขไว้เลยนะคะว่า อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะคะ ต่อไป
ใช่
รางวัลที่สองฝนหยิบขึ้นมาเลย
เย้
นี่ อันนี้นะคะ รางวัลที่สอง
ใช่
นี่ค่ะ รางวัลที่สองได้แก่น้องคนนี้นะคะ นิรุตเชื้อสกุลนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครมีในรายชื่อนะคะ add ไลน์พี่น้ำมาแล้วก็ทักพี่น้ำมาเลยนะจ๊ะว่าได้รางวัลที่เท่าไหร่โอเคไหมเพราะพี่น้ำก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรโอเคอะรางวัลที่สามค่ะเพื่อนๆ
นี่
นี่รางวัลที่สามเรามาดูกันเลยว่าใครนะจ๊ะนี่ค่ะ ทิวาพรนะจ๊ะรางวัลที่สามเดี๋ยวพี่น้ำเขียนเลขไว้เลย นี่นะคะ รางวัลที่สามต่อไปรางวัลที่สี่ค่ะรางวัลที่สี่ฝนหยิบเลย
นี่
อันนี้รางวัลที่สี่นะจ๊ะ นี่ค่ะรางวัลที่สี่ได้แก่ วันนิสาศิระชะสินชาติหรือเปล่าเอ่ยนี่นะคะ รางวัลที่สี่นะจ๊ะต่อไป รางวัลที่ห้าค่ะหยิบเลยค่ะ นี่รางวัลที่ห้า
นี่ นี่ค่ะเพื่อน
นี่นะจ๊ะรางวัลที่ห้าได้แก่คนนี้ รัฐวัฒน์สิริวงศ์นะคะตัวนี้รางวัลที่ห้านะจ๊ะ เหลืออีกสองรางวัลสุดท้ายแล้วค่ะรางวัลที่หกกับเจ็ดเหมือนกันนะคะ โอเคนี่อันนี้รางวัลที่หก เด็กหญิงกนกวรรณทับบุญนะคะ รางวัลที่6จ้า
เอาละสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ
นี่รางวัลที่ 6รางวัลที่ 7รางวัลสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้โชคดี
แล้ว ใครจะพูดนี่
นี นะค่ะ คนสุดท้ายวันที่7เด็กหญิงรัตดาวันพันธ์นะคะ นี่วันที่7 นะคะ
ใช่ แล้วค่ะ
ครบแล้วนะคะ7รางวัลโอเคไหมเราจะมาดูกัน นี่นะคะ คนที่1แล้วก็ อันนี้รางวัลที่2รางวัลที่3 รางวัลที่4นะคะ
รางวัล ที่ห้า
รางวัลที่5
รางวัลที่หก
รางวัลที่6นะคะ
รางวัลที่เจ็ด
รางวัลที่ 7นะจ๊ะ7รางวัลครบแล้ว คนที่ไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะคะ โอกาสหน้าร่วมสนุกกันใหม่นะ โอเคไหม วันนี้น้ำก็จะมาบอกแค่นี้ก็ส่งชื่อ ที่อยู่ที่มาเข้ามาที่ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่น้ำจะส่งของให้ทันทีนะจ๊ะ โอเคไหม คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมสนุกกันทุกคนนะคะ ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรนะคะ โอกาสหน้าร่วมสนุกกันใหม่นะจ๊ะ น้ำจะมีเกมมาให้เล่นเรื่อยๆเลย โอเคไหม คลิปนี้ก็ มาบอกข่าวดีแก่เพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ได้รางวัลนะคะ อย่าลืมส่งชื่อแล้วก็ที่อยู่เข้ามาในไลน์พี่น้ำได้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ
บ๊ายบายยูทูบ